เดี๋ยวพ่อเก็บให้วัสดีจ้าพี่นงจ้ากินละห้าบาทก็ซื้อมาพอคนจะหน่อยแล้วเพิ่งเลิกงานอ้กดันเลนเพิ่งเลิกงานมากระเล่นที่ซักหมวกหซักหวกซักเสียผ่า ชินละหาบาทซูชิสันปตาสวัสดีครับว่าพ่อตาพ่อตาคนหลบลอคนหลบรอไปเฮ็ดงานครับผมคิดหอดนี่หลายมือปอนเดือดโอ้ยเดี๋วยวเปิดเปิดน้ำให้แกกินน้ำเฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะว่างเดี๋ยวแป้นนึงที่ทอดปลาดุกเคยเล่ากินเขา น้องเพิ่นแดดมาเพิ่อนอยู่ในบ้านเพิ่อนอยึดก,กับกับปงเทปอันนี้เพิ่นว่าพี่มีปลาไหมเัินโอ้ยกระบอกบอกกระหมูหวานหมูส ا านี่พี่นอ้องมึงซิลละหาบาทมึงเด้อสิชิมสิกินอันนี้ก่อนห้าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนนะลูก นี่มันอน้อนไหเอย็น่เอาเอาลงเอาลง่อนเอาลงเอาลงบาดีไปเพื่อเปิดตเพ่เลกบาทมือิตานเขาลุกลุกนี่นี่เอาไปดูเลย โอ้ยจะเฝ้าะมวลอะไรโต๊จาก,กตัวกลด,ด <c oughs> เดเฮ้ยอีกไม่ได้ไดีนี่นี่กลับหนักว่าม,มันขึ้นหูดังอันเห็นผัวไปเห็ดงานกะยึดตัวนี่หรอก อย่าไปจุ่มลงแ <ปะ S 2> ม่นะต,ต้องสู่นะพี่น้องทุกคนเพิ่นก็สู่คือกันเนี่ย <c oughs> เขาอยู่บ้านเขากับพยายามแบ,งบ่งเบาภาระเพิ่นกลับมาบมุเมง่า <ปะ S 1> อย่างปาะการหน้าตาหน่อยไปสั่งบ้านมา <c oughs> ตะหน่อยมากหรอบอตะหน่อยมาย่างเจ้าหน่อยเพื่อจะไปสร้างบ้านเจ้าหน่อยไปเฮ็ดงามเอสร้างเฮียงอเออสร้างเฮียงเล็กบาทเล็กบาทได้มาา้วนผัวเราคือบ่กินเลยกินยังบ่ได้งห่อนกลับมากินเขาย่ามเที่ยงกินได้น้อยอยู่มันกินกินได้แค่น้ำไงม,มันห้อน เพราะว่ามันตากแดดเนาะพี่น้องก็เข้าใจอยู่เนาะแดดบานเท่าสี่สิบองศาเมื่อวานเนี่ยเงี้ยวนี่บ่ปวดเงี้ยเลยเพราะว่ามันออกตามผลหมดแล้วน,นี่ไงดูมือนี่เนี่ยเพิ่นอาบน้ำบ้านเพช่ยังมาแล้วก็บทประมาณเงียบพี่น้องเงียบ ่เหเงียบอาเ้ยอ,อยู่นันะชีแบบสงสารพ่อไหมจะน้อยกับเขาบ้านม,มันหายโอ้นูลร้องไห้ทำไมสงสารพ่อมีดบาดมือพ่อเฉยเยเหล็กบาดมือพ่อเฉยพ่อไปตายจะร้องเป็นกิดหด งานยันเศร้ามากกับพ่อหนาพอพอไปเหตุงานก่อนก็อย่าพูดว่าเพิ่นได้กับไรบนี่ย่างที่หาบาทเนี่ยเออแม่ผีเพิ่นมาเพิ่นมาสิอะแม่เพิ่นนอนตื่นถึงความรู้สึกของลูกเนาะเพิ่นเคยเห็นหนาพออายุตลอดนะเวลาตื่นถึงเวลาไหนเนาะ เมื่อไหร่พ่อหน่อยจะมาโอ้ปวดเส้นช้างนั่นนั่นี่แหละไปเศร้าเย็นกับก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปคืองวดนั่นนะไปนอนคืนนั่นบ่ไหวเพราะว่าเพี้ยงอายูสองคนกันนี่นี่แม่นบ่กอันนี้ไปเศร้าเย็นกับกันยังโอเคอยู่กับคนนี้มันสวยออื มาหางอยู่นมดานเด้อยวดูนี่เด้๋ยวคือจังกบมากะได้แหกกระนั้งจกันเนะพี่คิดว่าหลายๆคนกับที่เป็นหลายๆครัวเฮี้ยเนี่ยที่เป็นคือกันแต่ว่าหลายๆคนกับมีความจบเป็นแม่บอกหล้วพี่น้องต้องไปหาทำงานไปไปตั้งไปไกลไปกรุงเทพนั่นสิแมะแต่ว่าเขาคือว่าเขาสวกดีเขายังได้ยู่น้ำขอบครัว เพราะว่บาบางคนมาแกเทศกาลบางเทศกาลก็ไม่ได้มาก็เถอะก็เข้าใจความผู้ซื้อเพื่นเลยนะ่ะเข้าใจความผู้ซื้อว่าเออาการที่ต้องไปเฮ็ดงานแล้วก็เออเทศกาลกักลับมาหาลูกหานี่ยเสียมันนี่ลูกเล็กหน่อยฮ<บ>า,างคนบริยูณน้ำพอน้ำเมฆอ่ะขาดความอบอุ่นเด<อ>้เล็กหน,น่อยบางคนบริเวอย่าก,กินอย่าก,กินอยากก่อยาก,กินอะไรนะอย่าก,กินอกกันไหน อะไรอันนี้เหรอโอเคเดี๋ยวแม่เอาไปให้บางคนเด็กน้อยสุขี้ไงลูกกุ้งไหนบางคนทำบรายุบรายุน้ำพอน้ำเมร์ถเด็กหน่อยบางคนเนี่ยกระขาดความอบอุ่น ต่อต่อให้พ่อแม่ซ่งเงินมาให้ตลอดค่ะขาดความอบบุ่นือเ่าพี่น้องเพราะว่าเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยมันก็ต้องการแต่ว่าเข้ากับเข้าใจแม่นบ่ล่ะเข้ากับเข้าใจว่าหนึ่งถ้าพ่อกับแม่บ่ไปหาเงินก็ที่เอาใช้กินแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอาเอากเอาลูไว้กับเพื่อใหญ่ไม่ยัยนี่แหละเพศถึงเพศถึงว่า เพชโจกดีย่างที่ว่าขอบขั้วได้ยูน้ากันได้ได้นี่นี่ว่าได้ถิ่มนี่นี่ไปเหตุงานไก่ไก่ว่าได้ถิ่มนี่นี่ไปกับคนอื่นหนึ่งสิเนี่ยความโมดสุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ขนาดแต่หน่อยเราไปเหตุงานน่ะเรากลับมาแล้วยังมาก่อนนี่นี่นี่เชื่อบ่นี่นี่ถ้าพ่อยูน้ำนี่ห้หอมพอนี่ยนี่ชีบหอมชีบหอมชีบจุบเพราะอย่างเพิ่นบ่เพิ่นบ่หอมพอเพิ่นเพิ่นว่าหม็นเพิ่น่าสิ แต่พอพ่อตั้งแต่พ่อไปเหตุงานพ่อกลับมาแล้วพ่อบอกว่าพอ่อพ่อไปทํางานแล้วนะคนนี้หอมหอมพอให้ความหาเออให้กําลังใจไหมห้กําลังใจพอพ่อเกิดมีมีกําลังใจที่สีเหตุงานเนาะพี่น้องเนาเห็นลูกหอมเห็นลูกนี่นะเนาะอ่าหลายหลายคนเกิดกลับมาเติมแรงใจเพื่อน่ะพ่อไม่ได้อาบน้ำเลยลูกก็คือกัน ในมือทีนี้พ่อแม่อยู่กะว่าต้องอายดอกกอดหอมโหลดเขาบรูว่าเพิ่นจะอยู่น้ำเขาได้ได้ชำไหนนาะพี่น้องเนาะแตกอดหอมโหลดว่าต้องว่าต้องวมื่อถ้าไอเมื่อถ้คืนดอกว่าเออว่าเคยเฮ็ดอยังสิหอมโหลดกอดโหลดพ่อแม่เขาเพชรนี่เพชรนี่ไปเห็นเพชรกะกอดหอมเลยพ่อเมียเพชรน้อยเพชรบดไอาเพชรบ่ได้อายเพราะว่า เขา้าแสดยงความหักตัวเพลินเขา้าเขา้าเขา้าเข้าคิดหอดเพลินเข้าหักเพลินเข,ากากนเขา้ากกอดเข้ากอดหอมเพลินมันกับฟักับกกพีพี่น้องเรียกว่าน้ำในนี่เนี่ยเพลินบ่เคยหอมแต่น้อยเด้มือหนึ่งพอพอไปเห็ดงานแล้วพอกลับมาติดเขาเนี่ยมึงเรียนอู้ยทั้งหอมจุ๊บยูบ่ัสเซนเพลินบอกให้พอเพลินเฮ็ดงานรีบๆกลับมานะเพลินว่ะด็กน่อยนี่ะคำว่าเด็กหน่อยคำว่า ้ำว่ากำลังใจเลีเ้ยวเอาไวใเห็บเพื่อนกินเพื่อนว่าเพื่อนอยากกินท่านเธอบอกว่ากินน้ำเบิดมือละซีหาเกลียวเน,นี่ยใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ใบเนาะนะมันเก็บความเย็ยนดีดิเกี่ยวอันนี้เก็บความเย็ยนดีครับ เบื้องอันนี้กัดเก้าจนว่าว่าได้ซักจะจะไปเพ่ที่ไปอาบน้ำเพ็นี้เนี่ยก้นเดลต้านี่เนี่ยเล่น้ำโดนเดี๋ยวเพื่อนเพียนเป็นนั่นไปปอดเป็นนั่นอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เพ่กห้กับใครกำลังใจทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า